ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย อาตมาเห็นว่าการพูดกันเรื่องความสุขและความทุกข์ เป็น สิ่งที่มีประโยชน์ เพราะว่า คนยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ความสุข และความทุกข์ อย่างถูกต้อง นั่งจะเล่าให้ฟัง มีคน หน้าซีดเซียวคนหนึ่ง มา พบอาตมา บอกว่าไม่มีความสบายใจเลย ช่วยเป่ากระหม่อมให้ที อาตมาก็ไม่เคยทำ ถามเขาว่า แล้วคุณสูบบุหรี่ไหมล่ะ เขาบอกว่าสูบ อาตมาบอกว่า สูบบุหรี่นี่มันเป็นบรมโง่ ปอดมันอยู่ดีๆก็เอาไฟไปรมปอด เหมือนกับเอา ควันไฟย่างปลากรอบ ดูทีแล้วมันมีลักษณะอย่างไร ไอ้ปลาที่ถูกรมควันไฟ ปอดของเราอยู่ดีๆคุณก็เอาควันไปรมมัน เนี่ยทำลาย มัน แล้วจะมีความสุข ได้อย่างไรกัน เขาบอกว่า ไม่ใช่ เรื่องนั้นผมช่วยขอให้ช่วยเป่าหัวนะครับ อาตมาก็บอกว่า ฉันเป่าไม่เป็น เขาทำเสียงไม่ชอบใจ ใครก็บอกว่าไม่เชื่อ อาตมาต้องบอกเขาว่าไม่ได้ศึกษามา เพราะฉันไม่เชื่อ ว่าไอ้เป่าหัวนี่มันจะดับทุกข์ได้ เขาก็ฮึอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำหน้านิ่ว ลุกไป นี่อาตมาจะ พูดถึงเรื่องนี้ว่า คนเขาต้องการความ สุข แต่เขากลับไปทำเรื่องที่เป็นความทุกข์ เรามาหาให้เราช่วย ทำให้มีความสุข เรากำลังทำสิ่งที่ ให้เกิดทุกข์ แล้วไปให้คนอื่นช่วยเป่าหัวเพื่อดับทุกข์ มันบ้ามากหรือบ้าน้อย ท่านทั้งหลายก็นึกดูเอาเองก็แล้วกัน ขอให้ ทำความเข้าใจกันเสียถูกต้อง ว่าความสุขและความทุกข์นั้น มันเกิดมาจากการทำผิดหรือทำถูก ทางผัสสะ ผัสสะเนี่ยมันอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลา ถ้าเราทำผิดทางผัสสะ หรือเกี่ยวกับผัสสะเราก็ต้องเป็นทุกข์ ถ้าเราทำถูกเกี่ยวกับผัสสะเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เลย ผัสสะคือการกระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งมันกระทบกับคู่ของมันคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มีอยู่ตลอดเวลาและในที่ทั่วไปแล้วก็มีอยู่ที่เนื้อที่ตัว ของคนนั่นแหละ นี่เรียกว่าผัสสะ ตัวอย่างเช่นตา พบกันเข้ากับรูปก็เกิดการเห็นทางตาคือจักษุวิญญาณ สามประการนี้คือตาคือรูปคือจักษุวิญญาณถึงกันอยู่ นี่เรียกว่าผัสสะ ถ้าตอนนั้นทำผิดคือไม่มีความรู้อะไรเสียเลย ลอยไปตามความไม่รู้ มันก็เป็นผัสสะโง่ ผัสสะโง่มันก็คลอดเวทนาโง่ออกมา ไม่จะเป็นสุขเวทนาก็โง่เป็นทุกขเวทนาก็โง่อทุกขมสุขเวทนาก็โง่ อย่างนี้ก็เรียกว่ามันเป็นเวทนาโง่ เวทนาก็เกิดตัณหาคือความอยากไปตามนั้น มันก็ได้เป็นทุกข์เพราะมันอยากไปตามความโง่ความอยากหรือตัณหาให้เกิดอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกู ยึดมั่นว่าตัวกูมันก็โง่ยึดเอาสิ่งที่ไม่มีตัวตนมาเป็นตัวตน ยึดเอาเวทนามาเป็นของกู มันก็โง่ เอาสิ่งที่ไม่อาจจะเป็นของใครมาเป็นของกู จึงเกิดความหนักอกหนักใจขึ้นมา ในรูปของความโลภก็มีความโกรธก็มีความหลงก็มีนี่ ก็เป็นความทุกข์ เพราะเกิดกิเลส นี่เรียกว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากทำผิด ในขณะแห่งผัสสะนั่นเอง ถ้าเราทำถูกคือมีผัสสะแล้วมีปัญญามารู้ว่าผัสสะนี่เป็นอย่างนี้ เกิดเวทนามาก็ไม่โง่ไม่หลงคือไม่หลงไปตามเวทนาที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรืออทุกขมสุข ก็ไม่เกิดตัณหาไปตามนั้น ก็ไม่เกิดอุปาทานเพราะไม่มีตัณหา ก็ไม่ไม่มีความทุกข์ ก็สบายดีแล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้จะต้องทำอย่างไร ก็ทำไปโดยไม่ต้องเกิดกิเลสหรือความทุกข์ ก็ได้รับประโยชน์จากการกระทำที่ถูกต้อง เนี่ยขอให้ท่านทั้งหลายช่วยจดจำไว้ดีๆว่า ความสุขหรือความทุกข์นั่นมันเกิดมาจากการที่เรากระทำถูกหรือกระทำผิดต่อสิ่งที่เรียกว่าผัสสะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราทำงานอยู่ ตลอดเวลา นี่เรื่องความสุขหรือทุกข์ มันเกิดจากการทำผิดหรือทำถูกทางผัสสะ ไม่ได้เกิดจากผลกรรมที่ทำไว้แต่กาลก่อน ข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เองว่าสุขหรือทุกข์ ไม่ใช่เป็นผลกรรมที่ทำไว้ในกาลก่อน มันเกิดจากการทำผิดทำถูกต่อผัสสะปัจจุบันนี่แหละ ทีนี้แม้ว่าสมมติว่าจะมีผลกรรมในกาลก่อนมาเกี่ยวข้อง มันก็มาทางผัสสะ มาทำให้เกิดผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกาย เช่นว่าให้ประสบอุบัติเหตุหรือประสบสิ่งที่เลวร้ายอะไรก็ตาม มันต้องเป็นผัสสะขึ้นมา ถ้าเรารู้เท่าทันผัสสะก็ควบคุมได้ก็ไม่เกิดทุกข์ นั้นผลของกรรมเก่าก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องยกเลิกไปเหมือนกัน ข้อนี้มันยังไกลไปถึงว่าถ้าว่ามันเป็นผลของกรรมเก่า เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ต่อสู้ป้องกันควบคุมอะไรไม่ได้ก็เป็นทุกข์ได้ นี่มีปัญญามีวิชาควบคุมผัสสะไม่ต้องให้เป็นทุกข์ หรือบางทีจะว่าสุขทุกข์มาจากเทวดาผีสางพระเป็นเจ้านี่ก็เปล่า ผีสางเทวดาจะเล่นแกล้งอะไรเรามาจะมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราควบคุมผัสสะได้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ สุขทุกข์ไม่ได้มาจากผีสางเทวดาหรือพระอิศวรเป็นเจ้าหรือพระอะไรก็ตาม หรือว่าจะดูกันอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันเป็นเรื่องของพระเป็นเจ้าแล้ว เป็นเรื่องของพระเป็นเจ้าใช่จริงๆแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรไม่ได้คุ้มครองอะไรไม่ได้มันก็ป่วยการ เดี๋ยวนี้มันทำได้ แก้ไขได้ปกครองได้คุ้มครองได้ป้องกันได้ แต่ว่า ไอ้สิ่งที่ว่าสุขทุกข์นี้ก็ไม่ใช่จะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเสียเลย มันมีเหตุมีปัจจัย จะเกิดทุกข์ก็ต้องมีเหตุปัจจัยสำหรับเกิดทุกข์ จะเกิดสุขก็มีเหตุปัจจัยถ้าเราเกิดสุขหรือจะเหนือสุขเหนือทุกข์เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้มี ผลอยู่เหนือสุข เหนือทุกข์ นั่นแหละคือการจัดการที่ผัสสะให้ถูกต้อง ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนรู้จักสิ่งนี้ไว้ให้ดี เพราะว่าท่านอาจจะไม่เคยฟังอย่างนี้ และไม่อาจจะรู้จัก ผัสสะ ด้วยก็ได้ทั้งที่มันมีอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลา สิ่งที่เรียกผัสสะนั้นมีอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลา เป็นไปตามกฎ ของอิทัปปัจจยตา หรือปฏิจจสมุปบาท ที่ว่าสิ่งนี้มี เพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอย่าง เป็นเหตุปัจจัยตายตัวนั่นเรียกว่ากฎของอิทัปปัจจยตา เราก็ควบคุมสิ่งนี้สิ่งแรกที่เป็นต้นเหตุ ไว้ด้วยสติปัญญา ไม่หลงเข้าใจผิด มันก็ไม่เกิด ความรู้สึก ที่เป็นทุกข์ มันไม่หลง ไม่โง่ไม่เขลาในขณะที่มีผัสสะหรือมีเวทนา มันก็ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดทุกข์ ขอให้ผู้ที่ตั้งใจจะมี ความสงบสุขไม่มีทุกข์ จงพยายามที่จะควบคุมผัสสะ อะไรจะมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยควบคุมความรู้สึกว่าให้ถูกต้อง อย่าให้เป็นความรู้สึกที่ผิด คือหลงไปตาม ความหลอกลวงของสิ่งนั้น จนมาให้รักก็รักมาให้โกรธก็โกรธมาให้เกลียดก็เกลียดมาให้กลัวก็กลัว มาให้โง่ก็โง่ มาให้วิตกกังวลอะไรอาวรณ์ก็วิตกกังวลอะไรอาวรณ์นี่มันคนโง่ ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาสำหรับให้เป็นทุกข์แต่คนโง่ก็เป็นทุกข์จนได้ ขอให้ทุกคนอธิษฐานจิตสมัยว่ากูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ กูจะไม่เป็นทุกข์กูจะไม่ยอมเป็นทุกข์ ก็ดูให้ดีให้รู้เรื่องของผัสสะควบคุมผัสสะให้ได้ ถ้ามันเผลอไปบ้าง มันเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ก็บอกว่าเราไม่เอาความทุกข์นี่เราไม่เอา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์เราเกิดมาเพื่อจะไม่เป็นทุกข์ นี่ก็เป็น วิธีการอันหนึ่ง ซึ่งจะ ขจัดความรู้สึกที่เป็นทุกข์ออกไป ไม่ต้องโกรธ ร้อนใจขัดเคืองกระทั่งกินยาตายฆ่าตัวตายกระโดดน้ำตาย หรือมิฉะนั้นก็นั่งร้องไห้โฮโฮอยู่ ไม่เสียทีที่ มันเสียทีต้องใช้คำว่าเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และพบพระพุทธศาสนา ขอให้ท่านทั้งหลายสนใจเรื่องความสุขและความทุกข์ให้ดีๆอย่าเอาไปสับกันเสียเอาความทุกข์เป็นความสุขเอาความสุขเป็นความทุกข์ เหมือนกับนายคนนั้น เขาเห็นว่าการสูบบุหรี่เป็นความดีเป็นความสุข เขาก็สูบบุหรี่จนหน้าตาซีดเสียว เมื่อสุขภาพของเขาเสื่อม มันก็ต้องเป็นเพราะการสูบบุหรี่ของเขานั่นเอง นี่เรียกว่าเอาสุขเป็นทุกข์เอาทุกข์เป็นสุข ไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดอะไรอะไรเป็นเหตุให้เกิดอะไร ซึ่งเรียกว่า กฎของอิทัปปัจจยตา แต่เพราะมันโง่ก็สูบบุหรี่ก็สูบบุหรี่มันก็เสื่อมเสียสุขภาพ แล้วมันก็ทำมาหากินไม่ได้เงินมันก็ไม่มีจะใช้มันก็ต้องขโมยหรืออะไรไปตามเรื่องอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นปัจจัยที่ส่งกันเป็นทอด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 นะ จนกระทั่งเลวร้ายกระทั่งตายไปวินาศไปไม่มีอะไรเหลือ นี่เรียกว่าเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตา เราศึกษา กฎนี้ไว้ดีๆเราก็จะควบคุมกระแสแห่งความทุกข์และความสุขของเราได้ เราจะป้องกันความทุกข์ได้ จะคงเอาไว้ได้แต่ความไม่เป็นทุกข์ไม่มีทุกข์ และนั่นแหละคือความสุข เรามุ่งหมายความสิ้นสุดแห่งความทุกข์ก็พอแล้วจะเอาความสุขมากกว่านั้นมันก็ไม่ดีไปกว่า ที่ว่าเอาแต่เพียงความไม่ทุกข์ก็พอแล้ว อะไรอะไรก็สะดวกสบายดีแล้วมันก็พอแล้ว นี่เพราะว่ารู้อิทัปปัจจยตากฎเกณฑ์ของความถูกต้องตามที่เป็นจริง เป็นธรรมะสูงสุดที่พอพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ ท่านก็เคารพทันที เคารพกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละว่า เป็นสิ่งสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ควรเคารพ เราทั้งหลายเป็นสาวกของพระองค์ก็ควรเคารพ และปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตา อย่าได้ทำอะไรผิดพลาดเมื่อมีผัสสะ เรื่องก็จบกัน ไม่มีทุกข์เลย เวลาสำหรับพูดนี่ก็หมดแล้ว ขอยุติด้วยความหวังว่าท่านทั้งหลายจะเอาชนะความทุกข์ได้ เพราะมีความเฉลียวฉลาดในเวลาที่มีผัสสะ ด้วยกันจงทุกทุกท่าน ทุกทุกคนเทอญ